สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำวุ้นแฟนตาซีนั่นเอง ถ้าคนไหนอยากมาทำวุ้นแฟนตาซี โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเรียกมาช่วยคุณครูทำนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เดี๋ยวคุณครูเปิดเตาก่อน เปิดให้เตาร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวให้น้องสตรองสตรองเดินมาหาคุณครูค่ะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำ น้องยืน ค่อยๆเท เทไปนะคะ เทเยอะๆเลย โอเคค่ะน้องไปนั่งที่นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือด คุณครูจะมาบอกส่วนผสมของวุ้นเราในวันนี้ อย่างแรกเลยก็จะเป็นน้ำที่เราเทลงไป ต่อไปก็จะเป็น ผงวุ้นค่ะ ผงวุ้นเห็นไหมคะ ผงวุ้น แล้วก็เม็ดแมงลัก สีผสมอาหาร สีแดง สีส้ม สีเขียว ตามที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ แล้วก็คุณครูเลือกที่จะใส่กลิ่นส้มลงไปด้วยค่ะ ส่วนผสมอันต่อไปคือน้ำตาล ขาดไม่ได้เลย ถ้าวุ้นเราจะหวาน จะหอมอร่อย ก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วยใช่ไหมคะ น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้ว ตัดก่อน คุณครูก็จะใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานนะคะ ให้น้องอันปันออกมาช่วยคุณครูทำหน่อยค่ะ อันปันมาค่ะ มาแล้ว อันปันค่อยๆเท รอก่อนนะคะ ได้ทำทุกคนลูก ใส่ไปเลย ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำเราเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะ เด็กๆคนไหนน่ารักคุณครูจะให้มาช่วยทำนะคะ น้องนานา นานาลุกมาค่ะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ คุณครูจะให้น้องนานาเป็นคนเทผงนะคะ เทลงไปในถ้วยเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ จากนั้นคุณครูจะให้น้องออมสินมา น้องออมสินมาคนช่วยคุณครูหน่อย น้องยืนลูก น้องยืน จับไว้ ค่อยๆคน ค่อยๆคน จากที่น้องออมสินนะคะ ได้ใส่ผงวุ้นลงไป แล้วก็ได้คนผงวุ้นเข้ากับน้ำเรียบร้อยแล้วต่อไป เราจะมาเตรียมสีผสมอาหาร เราก็จะมาเทใส่ถ้วยรอไว้ก่อนนะคะน้องคุณชอบสีอะไรลูกสีส้มสีแดงหรือสีเขียว สีเขียวอ่ะน้องต้องเทลงไปในถ้วยนะ อ่ะ ค่อยๆเทนะ เทลงไปในถ้วยนี้นิดเดียว โอเค อ่ะไปนั่งที่คุณไปล้างมือลูกไปล้างมือนะคะ ต่อไป สีแดงของป้าต้องเท สีแดงลงไปในถ้วยให้คุณครู เทลงไปนิดเดียวนิดเดียว โอเคพอครับ ไปล้างมือ สีสุดท้ายคือสีส้ม น้องพันต้องเทลงในถ้วยนี้ นิดเดียวโอ เคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปเรามีสีส้มคุณครูอยากใส่กลิ่นส้มลงไปนิดนึงน้องช่วยเทได้ไหมคะ น้องเทลงไปในถ้วยนี้ นิดเดียว โอเค ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่เม็ดแมงลักลงไปในถ้วยสีผสมอาหารของเราก่อน เด็กๆชอบทานเม็ดแมงลักไหมคะ คุณครูจะใส่เยอะๆเลย เม็ดแมงลักช่วยในเรื่องการขับถ่ายนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะตักน้ำที่ผสมในผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลนะคะใส่ถ้วยสีผสมอาหารของเรานั่นเอง เราจะค่อยๆตักใส่ลงไปนะคะ